สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับครูคำพันธุ์ ตุลากันนะคะ ครูเชี่ยวชาญโรงเรียนบ้านหนองมะแว่นค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะครูจะสาธิตการสอนในเรื่องของการอ่านคำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะ ซึ่งเป็นชุดนวัตกรรมที่คุณครูคำพันธุ์สร้าง และพัฒนาขึ้นมาสำหรับนำไปใช้ในการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ ตามมาดูเลยค่ะ อ่าหนูอยู่ตรงนั้นนะลูกโอเคนะคะ อ่าหัวหน้าบอกทำความเคารพค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
เบอร์เบอร์ตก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 ไหลดังๆลูก ตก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 ไหลแล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตกตาตบไหลตบมือตบมือชะแงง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 ชะ โอเคค่ะ ต่อไปค่ะลูกโอ้ หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง หากว่าเรากำลังสบายยังส่งเสียงดัง โอเคค่ะ พร้อมนะคะ เอาเราจะมาดูคำที่หนึ่งก่อน อ่าอ่านว่าอะไรคะ ดังๆค่ะ คอควายสะกดคอควายอยู่ในมาตราแม่ กกดีมากค่ะสามัคคี อ่านว่าอะไรคะ ดังๆค่ะ รอเรืออยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไรสะกด อ่าสารพิษพิษตัวอะไรสะกด ดอเด็กสะกดใช่ไหมเอ้าไม่ใช่พิษสอฤาษีอยู่ในมาตราแม่กดอ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไร เก่งมากค่ะเก่งมากเลยค่ะเอาต่อไปค่ะอ่านว่าอะไรคะ อ่านว่าอะไรนะลูก พัฒนาพัฒนาดีมากค่ะต่อไปค่ะ เร็วๆมนุษย์ มนุษย์ ตัวอะไรสะกด อ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไร เพราะว่าสฤษีเป็นตัวสะกดอยู่ในมาตราแม่กดแม่กด ยอยักษ์อารันอ่านไหม การันไม่ดันดันอาที่ เสียงอักษรเรียบร้อยเป็นคำกรการงานสอนหมู่ทางเราใจ การสอนหมู่ทางเราใจ ตั้งหลักประพันธ์เป็นเพลงบรรเลงดนตรีเดียวกัน มัธยัสถ์ซื่อสัตย์จะบันใจเดชันจำกันให้ดี การันเขาเรียกว่าไม้อะไร การันไม้ทันตคาตถ้าไม้ทันตคาตไปวางอยู่บนพยัญชนะตัวใด พยัญชนะตัวนั้นออกเสียงไหม ออกเสียงไหม อ่าไม่ต้องออกเสียงนะเพราะว่าเขาจะฆ่าเสียงพยัญชนะแล้วบางทีก็บางคำก็ฆ่าเสียงสระด้วย โอเคค่ะ อ่านเอ้า ต่อค่ะต่อค่ะ สามัคคีอันนี้อ่านว่าอะไร ดังๆค่ะ สอเอเสเสสอ สอฤาษีอยู่ในมาตราแม่ อ่านออกเสียงเป็น อ่าเศษวัสดุ ต่อไปค่ะ สามัคคีต่อไปอ่านว่าอะไรคะ ดังๆค่ะ เก่งมากค่ะต่อไปค่ะเดี๋ยวค่ะ อันนี้อ่านว่าอะไร ตัวเต่าเป็นตัวสะกดในมาตราแม่อะไร แม่กดอ่านออกเสียงเหมือนตัวอะไรสะกด ออกไปค่ะอ่านว่าอะไรคะ สารเคมีต่อไปอ่านว่าอะไรคะ เร็วๆอ่านเร็วๆต่อไปค่ะ หยิบ ต่อไป ดังๆรอเรือรอเรือสองตัวอย่ากลัวเรือข้ารอหันพยัญชนะรอเรือคู่กันออกเสียงให้เร็วพันทันใจ บรรเทามันอันบรรเทงซื้อเองประมาณหันษา บรรลุบรรษาบรรพชาเลือกสรรมาบรรดาบรรจงใช่ไหม รอเรือตัวแรกแทนด้วยอะไรไม้อะไร ไม้หันอากาศเห็นไหมคะชัดๆเลยเนี่ยรอเรือตัวแรกแทนด้วยไม้หันอากาศรอเรือก๊อฟดูด้วยค่ะก๊อฟดูด้วยค่ะรอเรือตัวแรกแทนไม้ รอเรือตัวที่สองแทนด้วยตัวอะไร อ่านว่าบันยา สอสาราสะกดอยู่ในมาตราแม่ แม่กดโอเคค่ะ นักเรียนค่ะตั้งใจฟังนะคะถ้าใครไม่ตั้งใจอ่านไม่ตั้งใจดูเดี๋ยวก็อ่านไม่คล่องเขียนไม่คล่อง ต้องมีสมาธิต้องอยู่กับจอตลอดเลยถึงจะอ่านออกเขียนได้นะคะ เอาต่อไปค่ะ อ่านว่าอะไรคะ ผิด บรรยากาศอันนี้อ่านว่าอะไร อ่านว่าอะไรคะ มีตัวอะไรสะกด รอเรืออยู่ในมาตราแม่ แม่กลอยู่ในมาตราแม่กล ตัวสะกดในบรรดาแม่กลอย่าสับสนถูกตัวจำไว้นอนในเรือไกลนอนหนูใจยิ่งในลจุฬาพยั หมดเกินคนรถยนต์บนถนนสับสนจราจรเติมพลังเข้าแวะใช้วนปูนคุณล้นโดนติดภาคเพียรปูนคุณล้นโดนติดภาคเพียรอ้าวพี่มารีพี่ ใช่ไหม เดี๋ยวทีนี้จะขออาสาสมัครอะไรกันลันเนี่ย เพราะเรียนกันลันนี่อ่านออกเสียงไหม เพราะว่ามันมีไม้อะไรอยู่ อ่าไม้ทันตคาตเอาทีนี้ขออาสาสมัคร แล้วใครจะอ่านคำต่อไป อ่านอ่านให้หมดก่อนไหมแล้วค่อยมาทวน อ่าโอเคนะคะ อันนี้อ่านว่าอะไรคะ สมบูรณ์ อ่านว่าอะไรคะ ดังๆเลยค่ะ เยี่ยมมาก อนุรักษ์ อนุรักษ์ ต่อไป สำเร็จ รับทราบ ต่อไปค่ะ โชคดีต่อไปค่ะ ต่อไปค่ะ ภาคภูมิต่อไป ต่อไป อ้าวพอเดี๋ยวอาสาสมัครเอาใครจะอ่านยกมือ ใครก่อน เอาไปเดี๋ยวอาสาสมัครเนี่ยใครจะอ่านยกมือ ปิ๊ง เอายกเลยค่ะคนแรกเลยกัญญาพักเตบุภาแทนตะแลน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 อย่านอนค่ะ ทำอะไรดีนะ ปิ๊ง
รางวัล
ขอเสียงปรบมือดังๆด้วยค่ะเย้ดังๆนะดังๆ กัญญาพักเตียนบุภาได้สิบคะแนน เอาไหนใครจะอ่านอีก เอายืนขึ้นเลยค่ะแทนตะแลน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 ทำอะไรนะ ปิ้ง
ความสุข
อ่ะปรบมือให้ หนึ่งสองสาม สิบคะแนนวิภาดาแก้วตาสีค่ะ แทนตะแลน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 ลุกไปเลยค่ะ ดูนะว่ามันจะเป็นคำอะไร ปิ๊ง อ่านว่าอะไร
สวัสดี
อ้าวปรบมือดังๆค่ะ หนึ่งสองสาม สิบคะแนนชื่ออะไรนะ มีนามกรากุมภา ปุณิกาพุทธโอเคค่ะเอาแพทยืนขึ้นเลยค่ะ อันนี้ชื่ออะไรนันทิชาตะคอนรำแทนตะแลนแทนตะแลนแทน ไประวังหนึ่งสองสามปิ๊ง
ความสุข
คำเดิมไหม
คำเดิม
อ่าเอาไปเอาไปหนึ่งสองสามปิ๊ง เอาไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปทางไหนถึงจะไม่คำเดิม
คำเดิม
ปิ๊งปิ๊งอะไรคะ
บริษัท
ปรบมือดังๆค่ะหนึ่งสองสาม สิบคะแนนสิบคะแนนสิบคะแนนอ่ะปรบมือให้นันทิชาตะกรลำด้วยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ กี่นาทีแล้วคะ เท่าไหร่แล้ว เท่าไหร่นะลูก
ไม่รู้
โอเคค่ะ แทนทะเลนแทนทะเลน ใครจะอ่าน เอาเลื่อนขึ้นเลยค่ะลุกขึ้นเลยค่ะ เอาคำต่อไประวังเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาก่อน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 
ภาชนะ
ปรบมือดังๆเลยค่ะ เอาเฮ้ดังๆหนึ่งสองสาม สิบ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 ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรครับ
ณัฐวุฒิแย้ม
ณัฐวุฒิ
แยมจันทึก
แย้มจันทึกได้สิบคะแนนค่ะ โอ้ได้เยอะเลยนะคำละสิบครูให้คำละสิบเลยนะเอาเอายืนขึ้นเลยค่ะ เธอจะอ่านใช่ไหมลูกอ่าแทนแทนมาลุ้นกันมาลุ้นกันแทน
พลาสติก
อ่าหนึ่งสองสาม สิบคะแนนไปเลยสิบคะแนนไปเลยค่ะ เยี่ยมมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปค่ะ จันทิมาศรีโสพลหนูอ่านตรงนั้นเลยนะคะ จันทิมาศรีโสพลกำลัง
อัดวิดีโอ
อัดวิดีโอ อ้าวแทนทะเลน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 หัวหน้าเก่งอยู่แล้วหัวหน้าใช่ไหมอ่ะหัวหน้าระวังดูหัวหน้าจะอ่านออกไหม
เสื้อ
อ่านออก อ่าน
ภาชนะ
อะไรคะ
อ่านไปแล้วค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าอ่านว่าอะไรคะ
วิธีการ
ปรบมือให้จันทิมาศรีโสพลด้วยค่ะเฮ้ดังๆค่ะ หัวหน้าอ่านเก่งได้สิบเลยวิธีการแทนทะเลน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 เอาใครจะอ่าน อ่ายืนเลยครับมาแล้วจอดน้อยลูกบ้านแขก ชื่ออะไรนะ
ภูมิพัฒน์บุญรอด
ภูมิพัฒน์บุญรอดภูมิพัฒน์บุญรอดยิ้มก็สวย พูดก็เสียงดังฟังชัดอ่าดูว่าจะได้คำอะไรนะ แทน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 
ประโยชน์
ประโยชน์ปรบมือดังๆค่ะ
ไปเยอะ
หนึ่งสองสาม สิบคะแนนค่ะ ค่ะโอเคค่ะดีมากค่ะเดี๋ยว
เอายังไม่อ่านเลย
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่อยอ่านนะคะก็ ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องครูพันธุ์ ตุลากันในเรื่องของการสาธิตการสอนเทคนิคการอ่าน คำที่มีตัวสะกดไม่ตรงตามมาตราค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ